ประวัติศาสตร์วันประสูติเจ้าฟ้าผ่าตอนที่หนึ่ง พระราชประวัติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานั้น มีหลายช่วงหลายตอนที่พระรูปของพระองค์ได้สร้างเรื่องราวให้ประชาชนได้จดจำ นับตั้งแต่ที่เจ้านายพระองค์น้อยของราชวงศ์จักรีพระองค์นี้ประสูติ ในคลิปนี้ช่องวังหลวงจึงขอนำเรื่องราวอันน่าจดจำในวันประสูติมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ ซึ่งก่อนที่ท่านจะไปรับชมนะคะ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องวังหลวง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เรื่องราวที่นำมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ชมต่อไปนี้ เป็นข้อมูลจากจดหมายเหตุ พระประสูติการ พระราชพิธีสมโภชสามวัน สมโภชเดือน และขึ้นพระอู่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา โดยหอจดหมายเหตุแห่งชาติได้บันทึกไว้ โดยบันทึกนี้นะคะ ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วาระที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงอภิเษกสมรสกับพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ เมื่อวันจันทร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ในขณะนั้นชาวไทยก็คอยเฝ้ารอว่าเมื่อใดจะทรงมีพระหน่อเนื้อ เสด็จสมภพมาทรงเป็นมิ่งขวัญแก่พสกนิกรอีกพระองค์หนึ่ง ครั้งต่อมาไม่นาน สำนักพระราชวังก็ได้ออกแถลงการว่า พระองค์เจ้าโสมสวลีนั้นได้ทรงพระครรภ์ แต่แล้วก็ได้ทรงพระประชวร หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าแท้งนั่นเอง จึงเป็นเหตุให้ไม่ทรงมีพระประสูติการ ความหวังของข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งหลาย ก็ต้องทอดระยะเนิ่นนานออกไป จนเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สำนักพระราชวัง ได้เริ่มออกแถลงการเกี่ยวกับการทรงพระครรภ์เป็นครั้งที่สอง และในปลายปีในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถัดจากวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพียงสองวัน พระองค์เจ้าโสมสวลีก็ทรงมีพระประสูติการ โดยทรงเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์แรก และทรงเป็นพระราชวงศ์ในลำดับชั้นที่ เก้า ที่ทรงสืบสายราชสกุล จากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีอีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าแถลงการสำนักพระราชวังในฉบับที่สี่ที่กล่าวว่า ตามที่มีประกาศฉบับที่สามที่แจ้งว่า พระองค์เจ้าโสมสวลีประชวรพระครรภ์นั้น สำนักพระราชวังได้ออกแถลงการให้ทราบเป็นระยะระยะ และหากพระประสูติการในครั้งนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าว่า ถ้าประสูติการพระราชโอรส ให้เจ้าพนักงานลั่นฆ้องชัยประโคมสังแตรดุริยางค์ และหากทรงเป็นพระราชธิดาให้บรรเลงมโหรี ซึ่งในสมัยนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด การแพทย์ยังไม่ทันสมัย เหมือนอย่างในปัจจุบันนี้ การอัลตราซาวด์เพื่อดูเพศทารกนั้นยังคงไม่ได้มีการแพร่หลายเหมือนในทุกวันนี้ การที่ทรงมีพระประสูติการจึงเป็นการลุ้นว่าจะเป็นพระราชโอรส หรือพระราชธิดา และหลังจากนั้นสำนักพระราชวังก็ได้ประกาศว่า พระองค์เจ้าโสมสวลี ได้ประสูติพระราชธิดาที่พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สามสิบสอง วินาที โดยการผ่าตัดถวาย ซึ่งทั้งพระองค์เจ้าโสมสวลีและพระราชธิดาทรงมีพระอาการปกติ พระสุขภาพสมบูรณ์ นับตั้งแต่ที่พระองค์เจ้าโสมสวลีได้เริ่มประชวรพระครรภ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้ถ่ายทอดกระจายเสียงไปทั่วประเทศอยู่เป็นระยะระยะ จนเสร็จสิ้นพระประสูติการ ในเช้าวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อากาศแจ่มใส ประชาชนชาวไทย ต่างพร้อมกันไปชุมนุม ณ บริเวณพระลานพระราชวังดุสิต เพื่อคอยสดับข่าวพระประสูติการอย่างใกล้ชิด ในค่ำวันเดียวกัน สถานีโทรทัศน์และสื่อมวลชน ต่างก็นำพระฉายาลักษณ์ พระเจ้าหลานเธอ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ทรงฉายพระราชทานแก่สื่อมวลชน หลังพระประสูติการได้หกชั่วโมง ออกเผยแพร่ให้ประชาชนได้เฝ้าชมพระบารมีเป็นครั้งแรก พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้เปิดเผยแก่ผู้สื่อข่าวในเช้าวันประสูติว่า พระเจ้าหลานเธอทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงมาก พระวรกายยาว พระโขนงงาม พระเกศาดำขลับ พระปรางแดง และทรงมีน้ำหนักพระองค์ใกล้เคียงกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หลังจากนั้นเป็นพระราชพิธีสมโภชสามวัน หลังจากที่พระโอรสหรือพระธิดาทรงเจริญพระชนครบสามวัน โดยการสมโภชสามวันนี้ไม่ต้องหาพระฤกษ์ ส่วนมากแล้วจะใช้เวลาบ่ายหรือเวลาเย็น ในพระราชพิธีสมโภชสามวันได้จัดขึ้นในวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต เจ้าพนักงานเตรียมการตกแต่งบริเวณหน้าห้องพระบรรทม เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องพระราชพิธี เจ้าพนักงานทูลเกล้าถวายพระมหาสังทักษิณาวัตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงหลั่งน้ำพระมหาสังพระราชทาน พระองค์เจ้าโสมสวลี ทรงเจิม แล้วทรงหลั่งน้ำพระมหาสังพระราชทานพระเจ้าหลานเธอ พระครูสตานันทมุนีทูลเกล้าถวายด้ายพระขวัญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงผูกด้ายพระขวัญที่พระกรพระเจ้าหลานเธอ แล้วทรงเจิมที่พระนลาฏ พระครูสตานันทมุนีเบิกแว่นจากบายศรี พระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในอาทิ กรมสมเด็จพระเทพ กรมพระศรีสว่างควัฒน์ หม่อมหลวงบัวกิติยากร หม่อมราชวงศ์อดุลกิจกิติยากร คุณหญิงพันสวลีกิติยากร รับแว่นเวียนเทียนสามรอบ เป็นอันเสร็จการ และสำหรับในคลิปหน้านะคะ เราจะมาฟังเหตุการณ์พระราชพิธีทำขวัญขึ้นพระโอก ซึ่งเป็นพระราชพิธีแต่โบราณ สำหรับพระราชโอรสและพระราชธิดา หลังการประสูติครบหนึ่งเดือนค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ ประวัติศาสตร์ วันประสูติ เจ้าฟ้าผ่าตอนที่หนึ่ง ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ